สวัสดีครับช่องทำมาหาแดก <laughs> ได้ป้าหัวค่ำเลยเนี่ยวัน หกโมงกว่าแล้ววันลงกูวันรับเกาะภูเก็ตแล้ว วันรับเกาะภูเก็ตแล้วได้ปลาสามร้อยกว่า ปลาสามร้อยกว่าถ่ายวะเนี่ย ทีเดียวมันมาได้มาหลายวันแล้วเพิ่งได้ <laughs> เออ สามร้อยกว่าสามร้อยกว่าถ่ายวันนี้ ยังต้มอยู่เลยยังไม่เสร็จจี ต้มอยู่ต้มอยู่สามร้อยกว่า กลับบ้านแล้ว หกโมงกว่า วันรับเกาะภูเก็ต พอดีเราได้ปลา มาวันนี้วาง สามร้อยกว่า ปลาสวยๆเลยปลาเล็ก สามร้อยกว่าถ่ายสามร้อยกว่าถ่าย เออเย็นเย็น <laughs> ได้ปลามากถ่ายหมดเลยวันนี้ถ่ายหมดเรือเลย ถ่ายหมดเรือเลยวันนี้ถ่ายหมดเรือเลย สามร้อยกว่า เกือบสี่ร้อยถ่ายพี่น้องเอ้ยวันนี้ได้ เออ ตีเป็นกิโลก็ประมาณตันกว่า ประมาณตันครึ่ง อืม วันก็รับเกาะภูเก็ตไปแล้ว เสร็จแล้ว เข้าบ้านแล้ว <laughs> เออทำงานค่ำพี่น้องเอ้ยทำงานค่ำ กว่าจะเสร็จงานเสร็จการไปถึงบ้านก็ประมาณ ตีแปดอ่ะ ยี่สิบนาฬิกาไปถึงบ้าน ขึ้นฟ้าขึ้นอะไรเสร็จจากนู้นเลย <laughs> ดึกเลยวันนี้ ได้ปลามาก็ดีใจพี่น้องเอ้ย ก็ขอสวัสดีไว้เพียงแค่นี้นะครับช่องทำมาหาแดกสวัสดีครับ